สำหรับในเช้าวันนี้เรามาพบกันในเช้าของวันพุธเป็นวันพุธที่ แปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หรือปี สองพันยี่สิบ สำหรับประเด็นสาระในส่วนของมังคุดนะครับ ที่เราจะนำเสนอเป็นสาระความรู้ความเข้าใจในเช้าวันนี้ก็คงเป็นประเด็นคำถามนะครับ ที่ถามว่า มังคุดเราดึงใบอ่อนเมื่อไหร่ และเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานะครับมังคุดที่แตกใบอ่อนเนี่ยมันเป็นแตกรุ่นธรรมชาติใช่หรือไม่ ผมก็ต้องเรียนนะครับว่า จริงๆแล้วมังคุดเขาแตกใบอ่อนในเดือนพฤษภาหรือเดือนมิถุนายนนั้นเป็นเรื่องธรรมชาติของทุกปี หลังจากเราติดผลแล้ว ก็จะมีการแตกใบอ่อนในช่วงที่กำลังเก็บเกี่ยวก็ได้จะเข้าสายเลือดนั้นเป็นเรื่องปกติ แต่ประเด็นต่อมาครับก็คือในเรื่องของภาวะที่เราจะชักนำให้มังคุดแตกใบอ่อนไม่ใช่เป็นเรื่องที่เราจะบังคับได้ เหมือนกับกรณีอย่างทุเรียนหรือพืชอื่นๆ ประเด็นก่อนอื่นเราต้องเข้าใจนะครับว่าการที่เราจะไปกระตุ้นหรือไปทำให้มังคุดแตกใบอ่อนได้นั้นมันต้องมีองค์ประกอบหลายด้านที่เป็นส่วนประกอบในการตัดสินใจ เรื่องแรกคืออายุของใบ ใบของมังคุดจะต้องมีอายุเกินสามเดือนสี่เดือนห้าเดือนขึ้นไปอันนั้นเป็นส่วนที่หนึ่งส่วนที่สองครับใบของมังคุดที่จะแตกใบอ่อนได้จะต้องมีองค์ประกอบของภาวะอากาศก็คือมีแสงแดด ที่เอื้ออำนวยก็คือมีความยาวนานของแสงแดด ที่ค่อนข้างจะมากนั่นหมายความว่าฝนจะต้องตกน้อยแสงแดดจะต้องเยอะและจะต้องมีสภาวะที่ร้อนชื้นเป็นองค์ประกอบ ตัวที่สามครับจึงจะมาเรื่องของปัจจัยปัจจัยที่จะใช้กระตุ้นหรือชักนำให้มังคุดแตกใบอ่อนนั้นก็เป็นเรื่องของเทคนิคอันนี้คือสามส่วนประกอบสำคัญที่เราจะต้องทำความเข้าใจกันก่อนเรามาดูในเรื่องอายุของใบคือมีอายุใบครบสี่เดือนขึ้นไป จะเป็นสี่เดือนห้าเดือนหรือหกเดือนก็แล้วแต่ ในเดือน คำตอบก็คืออยู่ที่ตรงนี้ครับว่าเราต้องการอายุของใบ ที่มีอายุเกินสี่เดือนขึ้นไป และอายุของใบก็มีผลต่อการแตกใบอ่อนกับการออกดอกเช่นเดียวกันถัดมาเราจะเห็นว่านี่คือเดือนกรกฎาคมถ้าเรามีการบริหารจัดการแล้วทำให้มังคุดแตกใบอ่อนได้ในเดือนสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาเท่ากับว่าต้นธันวาคมหรือปลายพฤศจิกาเกิดสภาวะอากาศเอื้ออำนวยมังคุดเราจะออกดอกได้รุ่นแรกนี่คือคำตอบในขณะเดียวกัน ถ้าหากว่าการปฏิบัติดูแลของเราเกิดไม่ประสบความสำเร็จในเดือนสิงหา เราก็ยังมีเวลาไปจนถึงเดือนกันยายน เพราะว่าในเดือนกันยายนถ้าเราลองมานับอายุใบกันยาตุลาพฤศจิกาธันวาเขาก็จะมีโอกาสออกดอกได้เมื่อเกิดสภาวะจะมีลมหนาวหรือไม่มีลมหนาวก็ตามเขาก็จะออกดอกรุ่นธรรมชาติที่เดือนมกราคม นี่คือสองเหตุผลและประการสุดท้ายสิ่งที่เราดำเนินการหมายถึงการเสริมสร้างความสมบูรณ์ที่จะทำให้ปริมาณใบเขามีมากมีเพียงพอมีความสามารถในการผลิตพลังงานเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราได้มาก็คือความสมบูรณ์ซึ่งความสมบูรณ์เหล่านี้จะมีส่วนสำคัญสามอย่างก็คือทำให้เกิดการออกดอกได้ง่ายออกดอกได้เร็ว ส่วนที่หนึ่งส่วนที่สองทำให้ดอกมีขนาดใหญ่มีความสมบูรณ์ เมื่อดอกใหญ่ส่วนที่สองก็จะมีผลต่อไปในถึงช่วงที่สามก็คือ มังคุดของเราจะเป็นลักษณะเมื่อดอกใหญ่ก็คือผลโตผลโตก็คือหูเขียว นี่คือความสืบเนื่องเชื่อมโยงด้วยเหตุผล ทั้งสามประการที่ผมได้อธิบายมา เมื่อเราเริ่มเข้าใจแล้วนะครับว่าทำไมในคำถามที่หนึ่งว่าเราต้องมากระตุ้น ทีนี้เราก็ต้องมาดูแล้วว่าขั้นตอนการกระตุ้นหรือการชักนำให้มังคุดแตกใบอ่อนเนี่ย เป็นคำถามที่สองว่าถ้าเราจะให้เขาแตกใบอ่อน เราจะต้องทำอย่างไร พี่น้องเกษตรกรครับ เราต้องมาทำความเข้าใจกันอีก มังคุดเป็นพืชที่มีระบบรากลึกเกือบหนึ่งเมตร เพราะฉะนั้นเวลาที่พืชอะไรก็ตามที่มีระบบรากลึกเนี่ยเขาจะมีปฏิกิริยาการเปลี่ยนแปลงที่ช้ามาก นั่นคือเหตุที่หนึ่งเพราะฉะนั้นไม่ไม่ใช่ว่าเรานึกอยากจะกระตุ้นใบแล้วก็ทำได้ไม่ใช่อย่างนั้น มาดูเหตุผลประการที่สองมังคุดเป็นพืชที่มีไขหรือเขาเรียกว่าแว็กซ์ ก็คือเราดูไปที่ใบนะครับใบเขาจะหนามากเหมือนกับลองกองเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นพืชอะไรก็ตามที่มีลักษณะไขหรือแว็กซ์ที่หนา เวลาที่เราจะไปทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเป็นเรื่องที่ยากเป็นเรื่องที่ช้าและก็ไม่สามารถที่จะตอบสนองได้อย่างฉับพลันไม่เหมือนกับเงาะไม่เหมือนกับทุเรียน ดังนั้นเวลาที่เราจะดำเนินการจัดการเราต้องทำความเข้าใจกับหลักการตรงนี้ก่อนในโครงสร้างหรือเอ่อการตอบสนองต่อพืชชนิดนี้ก็คือสรุปคือช้ามากดังนั้นขั้นตอนที่ผมจะอธิบายก็คือก่อนที่เราจะดำเนินการพ่นปัจจัยในการชักนำให้แตกใบอ่อนเราจะต้องมีการเตรียมการล่วงหน้าหนึ่งเดือน ขั้นแรกการใส่ปุ๋ยบำรุง จะเป็นปุ๋ยสูตรตัวหน้าสูงหรือจะเป็นปุ๋ยสูตรเสมอหรือจะเป็นปุ๋ยสูตรเสมอบวกยูเรีย
มาได้
หรือจะเป็นปุ๋ยสูตรเสมอบวกแคลเซียมไนเตรตสิบห้าศูนย์ศูนย์ได้ทั้งสิ้น นั่นเราต้องใส่ บางท่านอาจจะถามอ่าแล้วปุ๋ยอินทรีย์ล่ะคือถ้าท่านใส่ได้ใส่ได้เลยครับ เพราะไนโตรเจนจากปุ๋ยอินทรีย์ก็เป็นประโยชน์เพียงแต่ให้มองในประเด็นว่าถ้าน้ำฝนไม่เอาไปใช้เสียหมดถ้าเราใส่ได้ใส่เลยประการต่อมา หลังจากที่เราใส่ปุ๋ยไปแล้วเราต้องเข้าใจนะครับว่า ตัวปุ๋ยก็คือธาตุอาหารพืชธาตุอาหารนั้นจะประกอบไปด้วยธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองเราก็จะต้องมีในส่วนของธาตุอาหารเสริม ที เค พัด ที เค ซอยหนึ่ง ที เค ซอยสอง หรือจะเป็นในส่วนของสารกระตุ้นเคทิโอนิกไพลาตัส หรือจะเป็นในกลุ่มของฮิวมิกหรือสารกระตุ้นรากต่างๆหลังจากที่เราใส่ปุ๋ยในสูตรเสมอหรือสูตรหน้าสูงในขั้นที่หนึ่งผ่านไปสิบห้าวัน เราต้องเข้าใจนะครับว่าธาตุอาหารเหล่านี้กว่าจะเดินทางขึ้นไปถึงใบนั้นใช้เวลาอย่างน้อยยี่สิบวัน เมื่อผ่านไปสิบห้าวัน ในระหว่างตรงนี้เราก็จะต้องเข้าไปทำการจัดการ คือการจัดการเนี่ยก็คือการเปิดโคนคาดโคนตัดแต่งกิ่ง ทำให้โคนต้นโปร่งทำให้น้ำในระดับผิวดินถูกกันระเหยถ่ายเททำให้อากาศถ่ายเทเข้าไปในต้นตรงนี้เป็นจุดสำคัญที่จะทำให้เราเข้าใจนะครับว่าเขาจะได้รับการกระตุ้น จากสภาพแวดล้อม ทำให้เกิดการแตกใบอ่อนได้ง่ายขึ้น นี่คือขั้นตอนที่เราต้องปฏิบัติอาจจะก่อนใส่ปุ๋ยหรือหลังใส่ปุ๋ยก็ได้ แต่ผมก็ให้น้ำหนักความสำคัญทั้งสองส่วนคือก่อนก็ได้หรือหลังก็ได้ ประการต่อมาประการที่สาม เมื่อหลังจากที่เราผ่านขั้นตอนที่สองตัดแต่งกิ่งเปิดโคนอะไรเรียบร้อยแล้วเราก็จะทำให้เขาได้รับโอกาสในการที่เปิดทรงพุ่มอยู่ประมาณสักหนึ่งสัปดาห์ หรือสองสัปดาห์ก็แล้วแต่ เราก็จะเข้าไปสู่ขั้นตอนของการกระตุ้นทางราก ในการกระตุ้นทางรากนั้นก็คือการใช้สารกระตุ้นรากก็มียูเรีย ยูเรียนั้นท่านอาจจะใช้ร่วมกับตัว กระตุ้นทางระบบรากเช่น สารกระตุ้นรากต่างๆจะเป็น ที เค พัด ที เค ซอยหนึ่ง ที เค ซอยสอง เค ทิวนิกไพลาตัสหรือจะเป็นตระกูลฮิวมิกหรือจะเป็นสาหร่ายบวกอะโทนิกก็แล้วแต่ อันนี้คือขั้นตอนที่สามที่จะต้องไปกระตุ้น หลังจากที่ดำเนินการผ่าน ขั้นตอนที่สองมาคือการเปิดโคนคาดโคนแต่งกิ่ง เราก็มาขั้นตอนที่สามคือการราดการกระตุ้นรากการหว่านยูเรียซึ่งอาจจะต้องใช้ปริมาณมากเช่นต้นเล็กก็อาจจะครึ่งกิโลต้นกลางหนึ่งกิโลต้นใหญ่ก็สองกิโลแล้วก็ราดตามด้วยอาหารเสริมหรือสารกระตุ้นต่างๆเสร็จแล้วทิ้งไว้เจ็ดวันหลังจากนั้นเราจึงจะเข้าไปสู่ขั้นตอนที่สี่คือการกระตุ้นทางใบ การกระตุ้นทางใบในขณะนี้เนี่ยเราจะใช้สารในกลุ่มสาร กระตุ้นไทโอยูเรีย ไทโอยูเรียจัดเป็นอยู่ในกลุ่มของสารควบคุมการเจริญเติบโตเขาเรียกว่า plant growth regulator เราใช้ไทโอยูเรียที่มีอัตราความแตกต่างกันอย่างสวนโล่งสวนโปร่งต้นสาวต้นเล็ก เราก็ใช้สามร้อยห้าสิบกรัม ต่อน้ำสองร้อยลิตรแต่ถ้าเป็นมังคุดใหญ่มีลักษณะทรงพุ่มหนาแน่นมีความทึบเราก็จะใช้ที่อัตราห้าร้อยกรัมต่อน้ำสองร้อยลิตร เอามาร่วมกับในส่วนของน้ำตาลทางด่วน น้ำตาลทางด่วนใส่ไปเพื่ออะไรเพื่อไปลดความเป็นพิษของไทโอยูเรีย เราก็จะใช้ที่หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบซีซีไม่ว่าจะเป็นกลูโคเมอร์คีโตบีฟีเวกลูโคสองพันสิบใช้ได้ทั้งนั้น ตัวที่สามครับอะโทนิกที่จะไปลดความเครียดไป ลดความเป็นพิษ สิ่งที่สำคัญคือจะไปกระตุ้นของการพัฒนาใบซึ่งอัตราที่ใช้ของมังคุดก็คือหนึ่งร้อยถึงสองร้อยซีซีต่อน้ำสองร้อยลิตรเราจะฉีดไปที่ใบ ทั้งภายในและภายนอกทำไมต้องฉีดภายในก็เพราะว่าเพื่อให้สารที่เราพ่นเข้าไปนั้นมีเวลาที่จะซึมซับได้นานที่สุดเพราะใต้ใบเป็นจุดอ่อนแอที่เขาสามารถจะซึมซับได้ ส่วนที่สองก็คือพ่นด้านนอก ทีนี้ในการพ่นเนี่ย มีคำถามเหมือนกันว่าเราพ่นช่วงเช้าดีหรือช่วงบ่ายดีก็ต้องเป็นช่วงเช้าเพราะเราต้องเข้าใจนะครับว่าพอปากใบเขาจะเปิดก็ต่อเมื่อมีแสงแดด พอแสงแดดมาก็เปรียบเสมือนกับเปิดสวิตช์ไฟ ไฟก็จะติดปากใบก็จะเปิดรากก็จะทำงาน การที่ปากใบเปิดก็จะเป็นโอกาสหนึ่งที่จะทำให้ปัจจัยนั้นซึมซับเข้าทางปากใบได้ส่วนที่หนึ่งเข้าทางผิงใบได้ส่วนที่สองเข้าช่องช่องว่างระหว่างเซลล์เป็นส่วนที่สามการพ่นเหล่านี้เราจะดำเนินการสองครั้งเท่านั้นก็คือครั้งที่หนึ่งกับครั้งที่สองห่างกันประมาณสิบวัน เมื่อหลังจากที่เราพ่นครั้งที่หนึ่งไปแล้ว เราก็จะติดตามผลภายในเวลาเก้าวันพอครบสิบวัน เราก็จะไปสำรวจต้นไหนที่มีการแตกใบอ่อน เราก็จะทำเครื่องหมายไว้ ไม่พ่นซ้ำ ต้นที่ไม่มีการแตกใบอ่อนเราก็จะทำทำการพ่นปัจจัยซ้ำในตัวเดิม นะครับก็คือไทโอยูเรียบวกกับน้ำตาลทางด่วนบวกกับอะโทนิก จะพ่นเป็นครั้งที่สอง เว้นวรรคไปอีกสิบวันเท่ากับว่าการกระตุ้นจะมีแค่สองครั้งเท่านั้นก็คือครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองใช้เวลาทั้งหมดยี่สิบวันเราก็สามารถที่จะสรุปผลได้ คำว่าสรุปผลก็คือการแตกใบอ่อนของมังคุดจะเกิดขึ้นหลังจากพ่นครั้งที่สองยี่ สิบวัน ซึ่งบางครั้งนั้นอาจจะมีสภาวะที่เลื่อนออกไปเล็กน้อยนะครับอาจจะเป็นยี่สิบห้าวันสามสิบวันก็ได้ ผมจึงต้องอธิบายต่อว่าหลังจากที่เราปฏิบัติในขั้นที่ครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองแล้ว เราก็จะเว้นวรรคไว้อีกยี่สิบวัน การเว้นวรรคไว้ยี่สิบวันตรงนี้เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งเพื่อที่จะรอผล เท่ากับว่า ในส่วนของระยะเวลาการบริหารจัดการในครั้งที่หนึ่งในการชักนำให้แตกใบอ่อนเราจะหยุด เสร็จแล้วเราก็จะหันมากลับมาดูว่าในส่วนของมังคุดเรา ที่แตกใบอ่อน กับไม่แตกใบอ่อน เราก็จะหันกลับไปบำรุงนะครับพ่นบำรุงปัจจัยใบต่างๆซึ่งในการพ่นบำรุงปัจจัยต่างๆนั้นเราก็จะพ่นทั้งแปลงแหละครับคงไม่ได้แยกพ่นว่าต้นนี้แตกพ่นต้นนี้ไม่แตกไม่พ่นก็คงต้องปฏิบัติเป็นเรื่องปกติก็จะมีแค่เพียงเรื่องของกลุ่มปุ๋ยปุ๋ยธาตุอาหารหลักจะเป็นปุ๋ยไฮเวอร์พาวเวอร์ปุ๋ยไบโอเมอร์ปุ๋ยมามีโกลปุ๋ยเทอร์ฟิกปุ๋ยอะกรีเมลปุ๋ยเลวิสตา อาหารเสริมแปดชนิดไมโครมิก เอฟ เอส พี คูวาเทเนอร์ส่วนของกรณีการเพิ่มคุณภาพใบสาหร่ายเราใส่ได้ใส่เลยน้ำตาลคาร์โบไฮเดรตกูโคเมอร์คีโตบีฟีเวกูโคสองพันสิบใส่ได้ใส่เลย นะครับอาโทนิก หรือสารต่างๆถ้าท่านคิดว่ามีอยู่แล้วมีประโยชน์ท่านก็ใช้เข้าไป เราก็จะพ่นบำรุงไปตามภาวะปกติส่วนทางดินเราก็จะใส่ปุ๋ยสูตรเสมอเดือนละครั้ง โดยประมาณ เสร็จแล้วเราก็จะปล่อยให้ มังคุดที่ ไม่แตกใบอ่อน จากงานที่เรากระตุ้นไปแล้วสองครั้ง ทิ้งไว้อีกยี่สิบวันโดยประมาณนะครับ นั่นหมายความว่าโอกาสในช่วงที่เราเว้นวรรคเนี่ยเราก็คือพ่นบำรุง แล้วเราก็จะไปเริ่มต้นกันอีกครั้งหนึ่ง ในเดือนกันยายน ในเดือนกันยายนนั้น เราก็จะเปลี่ยนสูตร ทีนี้ในการเปลี่ยนสูตรเนี่ยมันก็จะกลายเป็นเรื่องที่เราต้องทำความเข้าใจว่าทำไม เราต้องมีการเปลี่ยนสูตรในการกระตุ้นหรือการชักนำ ประเด็นอยู่ตรงนี้ครับว่า ในสภาวะของความรู้สึกของพี่น้องเกษตรกรเนี่ยการใช้สารไทโอยูเรียมากๆมันมีผลต่อการที่จะทำให้กิ่งกิ่งนั้นกรอบ ถามว่าเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้ถ้าท่านปฏิบัติไม่ถูกต้อง อะไรล่ะคือความไม่ถูกต้อง นั่นก็คือเรื่องของรากฐานความสมบูรณ์ การใช้สารมากเกินไปเข้มข้นเกินไปการไม่ใช้น้ำตาลทางด่วนการไม่ใช้อะโทนิกและในสภาพที่ร้อนแห้งแล้งบางครั้งมันมี หรือการขาดลักษณะของธาตุอาหารทางดินอันนี้เป็นไปได้ครับ คือกรณีของการกระตุ้นเนี่ยเป็นเรื่องที่เราต้องทำความเข้าใจว่าพอเราปฏิบัติสองครั้งเราไม่สำเร็จเราหยุดทันที แต่ถ้าในกรณีที่มีการบริหารจัดการดีๆ ก็สามารถที่จะนำมาใช้ได้อีกสองครั้ง นั่นก็คือที่เดือนกันยายน ทีนี้ในเดือนกันยายนเนี่ยเราก็จะลดอัตราลงมาอย่างเช่นการใช้ห้าร้อยกรัมก็เหลือแค่สามร้อยห้าสิบกรัม นั่นเป็นประเด็นหนึ่งหรือถ้าท่านไม่ต้องการใช้ เราก็ยังมีอีกหนึ่งทางเลือกก็คือการใช้ยูเรียหนึ่งกิโลต่อน้ำสองร้อยลิตรถึงสองกิโลแต่ต้องเป็นชนิดพ่นนะครับ มีสารสกัดสาหร่ายสาหร่าย ต่างๆที่เป็นสาหร่ายเดี่ยวๆเช่นอัลจินิน มีธาตุสังกะสี นะครับมีสังกะสีมีในส่วนของสังกะสีนั้นมีมากมายมีอะโทนิก อันนี้ก็คือตัวกระตุ้นพ่นสองครั้งห่างกันสิบวันเช่นเดียวกัน ในเดือนกันยายน เพราะฉะนั้นการกระตุ้นเหล่านี้เนี่ย เรามีความจำเป็น เพียงแต่ว่าในลักษณะของการเลือกใช้ให้ท่านเป็นผู้เลือก ในเดือนกันยายนนั้น เป็นเดือนที่ เราจะทราบดีนะครับว่าโดยปกติบางครั้งบางปีเนี่ย ทุเรียนก็มีการแตกใบอ่อนมังคุดก็มีการแตกใบอ่อนได้ แต่ในบางปีถ้าฝนตกฟ้าปิดดินแฉะ โอกาสของการแตกใบอ่อนจะไม่เกิดขึ้นเลยในมังคุด เพราะฉะนั้น บางครั้งเนี่ยสิ่งที่เราปฏิบัติไปเนี่ยอาจจะไม่เห็นผลเลยก็ได้ถ้าในสภาพไม่เอื้ออำนวย เพราะฉะนั้นผมเลยต้องเอาเรื่องนี้มาชี้แจงให้ท่านเห็นให้เข้าใจก่อนว่าสิ่งที่เราวางแผนไว้ องค์ประกอบสำคัญตรงนี้เนี่ยมันจะต้องมีส่วนประกอบของสภาพแวดล้อมด้วยคือถ้ามีอากาศพอเอื้ออำนวยมีแสงแดดมีความร้อนมีฝนตก อันนี้เราก็พ่นสูตรสาหร่ายยูเรียสังกะสีได้ แต่ถ้าในสภาวะอากาศที่ไม่เอื้ออำนวย เราก็อาจจะต้องหันกลับมาใช้ตัวเดิมก็คือไทโอยูเรียสารน้ำตาลทางด่วนแล้วก็อะโทนิกอีกสองครั้งเพียงแต่ลดอัตราลงมาจากห้าร้อยกรัมเป็นสอง สามร้อยถึงสามร้อยห้าสิบกรัมต่อน้ำสองร้อยลิตรพ่นสองครั้งห่างกันสิบวันเหมือนกัน ในกระบวนการ ขั้นตอนตรงนี้นะครับก็จะผ่านไปจนกระทั่งถึงปลายกันยายน เสร็จแล้วเราก็จะก้าวย่างเข้าสู่เดือนตุลาคม ในเดือนตุลาคมเราจะไม่ทำอะไรเลยในสูตรต่างๆดังที่ผมได้สรุปไว้เหตุผลนั้นอธิบายว่าเราดำเนินการมาแล้วนะครับทุกขั้นตอนก็คือเดือนสิงหากรกฎาคมหรือสิงหาเราก็ทำแล้วกันยาเราก็ทำแล้วพอมาถึงเดือนตุลา โดยปกติทั่วไปนะครับสำหรับพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกมังคุดก็จะขยันและ ต้องการให้มังคุดออกดอกก็จะเข้าไปทำการตัดแต่งกิ่งเปิดโคนคาดโคนลมควันใส่ปุ๋ยดูแลอย่างดี อันนั้นก็คือพี่น้องเกษตรกรโดยทั่วไป เพราะฉะนั้นถ้าเรามามองกันว่าแทนที่เราจะไปปฏิบัติในเดือนตุลาเราก็เอามาทำที่เดือนกรกฎาสิงหากันยาซะ ความต่างก็อยู่ที่เกลือบเวลาในการปฏิบัติงานทีนี้ต้องเข้าใจเหตุผลว่าแล้วทำไม เดือนตุลาคมเราจึงไม่ไปทำอะไร คือการเข้าไปปฏิบัติในเดือนตุลาคมนั้นเป็นธรรมชาติ เท่ากับว่า เราไปกระตุ้นให้มังคุดได้รับความสมบูรณ์ไปกระตุ้นให้มังคุดได้รับความรู้สึกเขาก็จะแตกใบอ่อน เพราะฉะนั้นอัตราการแตกใบอ่อนของเขาจะแตกมากแตก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้ามังคุดต้นใดก็ตามที่แตกใบอ่อน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาจะต้องใช้ระยะเวลา สี่ถึงห้า เดือนเขาจึงจะออกดอกได้ สี่ถึงห้า เดือนนะครับจากตัวเลขที่ผมทำงานวิจัยมา แต่ในขณะเดียวกันเราก็ไปพบข้อมูลอีกส่วนหนึ่งว่าถ้ามังคุดต้นใดก็ตาม ที่แตกใบอ่อนในเดือนตุลาแล้วแตกแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ การแตกใบอ่อน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นทำให้มังคุดต้นเหล่านั้นสามารถที่จะออกดอกได้เร็วขึ้นก็คือแค่เพียงสามเดือนครึ่ง สามเดือน สามเดือนครึ่งหรือสี่เดือนเขาก็จะออกดอกได้โดยเขาจะออกดอกจากใบแก่ที่อยู่ภายในทรงพุ่มเพราะฉะนั้นคำตอบด้วยเหตุผลตรงนี้จึงทำให้ เข้าใจนะครับว่า เราให้การแตกใบอ่อนของมังคุดให้น้อยที่สุด เพื่อที่จะให้มังคุดใบแก่ภายในทรงพุ่มออกดอก และเมื่อใบแก่ภายในทรง พุ่มออกดอกใบอ่อน จะไม่ออกอยู่ภายในทรงพุ่ม ด้วยเหตุผลตรงนี้ครับจึงทำให้เรานั้นงดเว้นการกระตุ้นในเดือนตุลาแต่ถ้าเขาจะแตกออกมาเราก็จะปรับเปลี่ยนมาเป็นเรื่องของการเตรียมความพร้อมการใส่ปุ๋ยก็จะเป็นปุ๋ยดอกดกปุ๋ยแปด ยี่สิบสี่นะครับ ยี่สิบสี่ อันนี้ก็คือเราเข้าใจอยู่การราดอาหารเสริมทางดินก็จะเป็น ที เค ซอยนะครับ ที เค ซอยสอง ที เค ซอยหก เพื่อเร่งใบแก่เพื่อสะสมการพ่นปัจจัยทางใบก็จะเป็นปุ๋ยต่างๆซึ่งเป็นสูตรห้า ยี่สิบห้า สามสิบ ไฮพาวเวอร์ไบโอเมอร์เจ็ด ยี่สิบสี่ สามสิบสี่ มามิโกรสาม หก สาม สอง สาม ห้าเทอร์ฟิกอาร์กริเมลก็จะเป็นหกสิบสอง สามสิบหกปัจจัยเราจะเริ่มเปลี่ยนแปลงครับเพื่อที่จะเป็นกระบวนการทำให้ใบด้านนอกรับพลังงานแล้วส่งมาส่งเสริมการออกดอกจากใบแก่ที่อยู่ภายในทรงพุ่มก็จะกลายเป็นมังคุด ภายในทรงพุ่มซึ่งเราก็ทราบดีว่าจะเป็นมังคุดผลโตหูเขียวผิวสวยนวลเพราะไม่ได้ถูกกรณีของการตากแดดเจอความร้อนความแห้งแล้ง เมื่อเราเข้าใจอย่างนี้เท่ากับว่าการลงทุนเท่ากันต่างกันที่เหลื่อมเวลา คนที่จะทำมังคุดให้ประสบความสำเร็จ นั่นก็คือเดือนกรกฎาสิงหาและกันยาพอไปถึงเดือนตุลาก็จะไม่ทำอะไรเลย ในทำนองเดียวกันถ้าหากว่าเกิดมีต้นใดเกิดการผิดพลาด เราก็จะเข้าไปบำรุงเพื่อเตรียมความพร้อมต่อการออกดอกต่อไปเพราะว่าถ้าเขาแตกใบอ่อนในเดือนตุลาพฤศจิกาธันวาอายุสามเดือนแล้วเขามีใบอ่อนแค่เพียง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เขาก็จะออกดอกได้ในเดือนมกราแต่ถ้าเขาแตกใบอ่อน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาก็ต้องใช้เวลาสี่เดือนถึงห้าเดือนเท่ากับว่ามังคุดเหล่านี้ถ้าแตกใบอ่อนในเดือนตุลา ก็จะไปออกดอกอยู่ในเดือนกุมภาพันธ์ กุมภาพันธ์ก็จะเป็นฤดูสุดท้ายของภาคตะวันออกเราบางปีเกิดวิกฤตการณ์แปรปรวนของอากาศก็อาจจะไปถึงเดือนมีนาคมประมาณต้นมีนาก็เป็นไปได้อีกเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้น มังคุดก็มีโอกาสออกดอกได้อย่างต่อเนื่องไม่ใช่ว่าไม่มีโอกาสเพียงแต่ว่าสิ่งที่เป็นปัจจัยสำคัญที่เราต้องทำความเข้าใจก็คือภาวะความชื้นสัมผัสในอากาศปริมาณฝนในที่จะตกอย่างต่อเนื่องหรือไม่ตก วัดกันที่เดือนพฤศจิกา ถ้าเดือนพฤศจิกายนฝนทิ้งช่วงเดือนธันวามีลมหนาวมกราออกดอกกันอย่างทั่วถึงทีเดียว แต่ในทำนองกลับกันเหมือนกันถ้าหากเกิดวิกฤตการณ์ใหม่เหมือนกับสองสาม สองปีที่ผ่านมา คือฝนตกต่อเนื่องตุลาผ่านไปพฤศจิกาก็ตกธันวาก็ตกมกราก็ตกทีนี้ในการตกเนี่ยไม่ได้ตกตลอดนะครับตกกระจายแต่ที่สำคัญคือลมทะเลครับ ถ้าหากว่าในแนวปีการผลิตนี้เนี่ยมันจะมีอยู่สองเหตุผลเท่านั้นเอง เหตุผลที่หนึ่งถ้าเราจะไม่ต้องลงทุนอะไรเลยก็คือมวลอากาศเย็นกำลังแรงจากประเทศจีนแผ่ลงมา แผ่ลงมาทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือกดเอาความชื้นลงไปทางฝ่ายใต้ เมื่อนั้นมังคุดออกดอกได้ เยอะได้มากได้ง่าย แต่ในทำนองกลับกันเกิดสภาวะไม่ใช่เป็นเช่นนี้คือมวลอากาศเย็นมีกำลังปานกลางแต่ในขณะเดียวกันแนวลมพัดสอบตักลมตะวันตกเฉียงใต้จากฝั่งอันดามันลมตะวันออกเฉียงใต้จากอ่าวไทยหอบความชื้นเข้ามา ในภาคตะวันออกเราเราก็จะเกิดเหตุการณ์คือดอกไม่ออก ใบอ่อนมาแทนดอกไม่มา ดอกออกยากดอกออกน้อย มังคุดจะแตกแต่ใบอ่อนอย่างเดียวเพราะฉะนั้นเหตุการณ์เหล่านี้ก็มีโอกาสขึ้นได้ทั้งสิ้นแต่ในสถานะตรงนี้ถ้าหากว่าท่านได้เตรียมการมาอย่างดีแล้ว เราก็ยังมีส่วนของผลผลิต ปีการผลิตใดก็ตามที่มังคุดออกดอกยากออกดอกน้อยราคามังคุดก็จะแพงเหมือนอย่างกรณีปีการผลิตนี้ผมยกตัวอย่างให้เห็นเลยนะครับจากงานศึกษาวิจัยของเรา เราพบว่ามังคุดโดยทั่วไปไม่ใช่ออกผลผลิตออกดอก ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ หรือ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ตามราชการแล้วครับบางสวนได้แค่ สามเปอร์เซ็นต์ บางสวนได้แค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเฉลี่ยแล้วอยู่ประมาณสัก สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์หรือ สิบสอง สิบสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนี่คือเราคิดประเมินจากการสำรวจของเราเอง ไม่เอาตัวเลขที่มาเป็นตัวคัดค้านกันแต่เฉพาะของเรา ประเด็นก็คือว่าแล้วในแปลงที่เราทำงานศึกษาวิจัยเนี่ยอย่างเราตั้งเป้าไว้ปีที่ผ่านมาเราได้สิบห้าตันหรือ หนึ่งหมื่นห้าพัน กิโลปีนี้ที่ผ่านมาเราก็ตั้งเป้าที่ สองหมื่น กิโลกรัมปรากฏว่าเกิดวิกฤตการณ์ตรงนี้ เราไม่ได้ตามเป้าหมายเราได้แค่เพียง สี่พัน กิโลกรัม แต่ในขณะเดียวกัน สี่พัน กิโลกรัมนั้น กลับมีค่าเฉลี่ยของราคาที่สูงเฉลี่ยอยู่ที่กิโลกรัมละ หนึ่งร้อย บาท เฉลี่ยน้ำหนักต่อผลอยู่ที่ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบ กรัมต่อผล นั่นหมายความว่าอะไรก็หมายความว่าสิ่งที่ทดแทนเข้ามาจากผลผลิตที่ขาดหายก็คือขนาดน้ำหนักแล้วก็ราคา เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราลงทุนตั้งใจมา ผมย้ำและก็เรียนตักตัวเลขจากงานวิจัยจริงๆว่าเราไม่ ขาดทุนเราไม่สูญเสียหรอกครับ ยังไงยังไงเราก็ยังได้สองส่วนคือหนึ่งผลผลิต ที่น้อยก็จริงแต่ รายได้เราก็ยังคงพอมีอยู่ ส่วนที่สองสิ่งที่เราได้เข้ามาคือ ความพร้อมของต้น ไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไรหากสภาวะเกิดเอื้ออำนวยขึ้นมาเมื่อไหร่ มังคุดของเราที่เตรียมความพร้อมไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วก็พร้อมที่จะออกดอกได้ในปีการผลิตนี้เช่นเดียวกันครับ ดังนั้นจึงอยากจะสรุปในประเด็นท้ายรายการนะครับว่ากรณีของการชักนำให้มังคุดแตกใบอ่อน เราจะต้องปฏิบัติในช่วงที่อายุใบเกินสี่เดือนห้าเดือนหรืออะไรประมาณนี้ สอง อากาศจะต้องร้อนแห้งแล้ง ตรงที่มีแสงแดดยาวนานแต่ไม่แห้งแล้งนะครับขอไปต้องมีความร้อนชื้น ประการที่สามปัจจัยครับ ถ้าเป็นภาวะที่สิ่งแวดล้อมไม่เอื้ออำนวย ปัจจัยก็จะเป็นในกลุ่มของไทโอยูเรีย แต่ถ้าสถานะอากาศเอื้ออำนวย ก็จะเป็นเรื่องของสาหร่าย สารสกัดจากสาหร่าย ปุ๋ยไนโตรเจนสูงอย่างเช่นยูเรีย สี่หกศูนย์ศูนย์ ชนิดพ่น และก็ธาตุสังกะสีและอะโทนิก ผลของการที่เรากระตุ้นเพื่อที่จะให้รอบของใบ ได้ไปตรงกับช่วงระยะเวลา สี่เดือน สามเดือนครึ่ง ตรงกับช่วงที่อากาศร้อนแห้งแล้งหนาวเย็น คือไม่ต้องหนาวเขาก็ออกดอกได้ นี่คือการจัดวงจรใบ มันก็มีอีกประเด็นหนึ่งว่าถ้าในกรณีที่การให้ใบไม่สมบูรณ์ การจัดวงจรใบก็จะไม่ลงตัวตามที่ได้อธิบายมา บางครั้งเราก็จะต้องใช้สารโพแทสเซียมคลอเรตโซเดียมคลอเรตเข้ามาสนับสนุนได้อีกเช่นเดียวกันสำหรับในส่วนของวันนี้เวลาของเราหมดลงนะครับ พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขทุกๆท่าน สวัสดีครับ